สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามา ว่าอยากจะให้ผมแนะนำการต่อลำโพง 6.5 นิ้วไว้คู่ 2 ตัวต่อเข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK-AS21 บอร์ดนี้นะครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำการต่อลำโพงซับวูเฟอร์ไว้คู่ เข้ากับแอมป์จิ๋ว ZK-AS21 ซึ่งลำโพงซับไว้คู่ 6.5 นิ้วเนี่ยจะใช้ 2 ตัวนะครับ มาดูสเปคการต่อลำโพงของตัวแอมป์จิ๋วกันนะครับ Channel ซ้ายขวาจะต่อลำโพงได้ตั้งแต่ 3 โอห์มจนถึง 8 โอห์มนะครับ ก็คือต่ำสุดเนี่ยได้อยู่ที่ 3 โอห์มนะครับสำหรับ Channel RL นะฮะนี่นะครับสเปคของลำโพงนะครับ และก็ซับเบสนะครับใช้ได้ตั้งแต่ 2 โอห์มถึง 8 โอห์มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต่อลำโพงต่ำสุดจะอยู่ที่ 2 โอห์มนะครับ ถ้าต่ำกว่านี้ก็คือแอมป์จิ๋วจะมีปัญหานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะนำเอาลำโพงซับไว้คู่ 2 ตัวเนี่ยมาต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วบอร์ดนี้นะครับ เราจะสามารถต่อได้อยู่ 2 สเปคนะครับ นั่นก็คือสเปค 4 โอห์มและก็สเปค 8 โอห์มนะครับ เพราะว่าลำโพงแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นแบบไว้คู่ และไว้แต่ละข้างเนี่ยก็จะให้ค่าโอห์มอยู่ที่ 4 โอห์มสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเอาลำโพง 2 ตัวเนี่ยมาต่อให้ได้ 4 โอห์มนะครับ ก่อนที่จะนำมาต่อเข้ากับแอมป์เพราะว่าเราขับที่ 4 โอห์มเนี่ยจะขับได้ง่ายกว่าขับที่ 8 โอห์มนะครับ เพราะว่ายิ่งค่าโอห์มต่ำนะครับ เราก็สามารถที่จะอัดแล้วก็ใช้กำลังวัตต์ได้สูงขึ้นนะครับ ไปดูวงจรการต่อใช้งานกันเลยนะฮะ ทำการขนานไว้คอยลำโพงแต่ละตัวให้ได้ 2 โอห์ม วิธีการคือขั้วบวกไว้ที่ 1 มาเข้าขั้วบวกไว้ที่ 2ขั้วลบไว้ที่ 1 มาเข้าขั้วลบไว้ที่ 2 และลำโพงตัวที่ 2 ก็ต่อเหมือนกันกับลำโพงตัวที่ 1 นะฮะ ก็คือขนานกันบวกจ้ำบวกลบจ้ำลบนะฮะ ตอนนี้ค่าโอห์มของลำโพงแต่ละตัวจะได้ตัวละ 2 โอห์มนะครับ ต่อไปทำการต่ออนุกรมลำโพง 2 ตัวเข้าด้วยกันให้ได้ 4 โอห์ม ต่อขั้วลบลำโพงตัวที่ 1 มาเข้าขั้วบวกของลำโพงตัวที่ 2 ต่อสายสีแดงสายบวกลำโพงตัวที่ 1 มาเข้าซับบวกของแอมป์จิ๋ว ต่อสายดำขั้วลบลำโพงตัวที่ 2 มาเข้าซับลบของแอมป์จิ๋ว ค่าอิมพีแดนซ์รวมของลำโพงซับ 2 ตัวนี้จะอยู่ที่ 4 โอห์มนะครับ นี่ก็คือลำโพงที่จะนำมาสาธิตทดสอบในคลิปนี้นะครับ ซึ่งลำโพงแต่ละตู้เนี่ยจะต่อไว้อยู่ที่ 2 โอห์มแล้วนะครับ เราก็เพียงแค่นำเอามาอนุกรมกันเท่านั้นก็จะได้ 4 โอห์มตามวงจรที่ผมแนะนำเดี๋ยวต่อไปนะฮะจะทำการวัดค่าโอห์มของลำโพงแต่ละตู้นะครับให้ดูนะฮะ เริ่มต้นที่ตู้ซ้ายมือก่อนนะครับ นี่นะฮะจะวัดได้อยู่ที่ 1.9 โอห์มนะครับ ประมาณนี้นะฮะ 1.9 หรือว่า 2 โอห์มอาจจะมีค่าผิดพลาดหน่อยนะครับ นี่คือลำโพงตัวที่ 1 นะครับ ต่อไปนะครับ วัดลำโพงตัวที่ 2 นี่นะฮะตัวที่ 2 จะได้ 2 โอห์มพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็นำลำโพง 2 ตัวนี้มาอนุกรมกันนะครับ ก็จะได้ 4 โอห์มนะครับ ก็ทำการอนุกรมกันตามวงจรนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะวัดค่าโอห์มให้ดูนะครับ นี่นะฮะ พอเรานำมาอนุกรมกันแล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 3.7 ถ้าตามทฤษฎีก็คือ 4 โอห์มนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ สเปคก็ไม่ได้ต่ำกว่าแอมป์จิ๋วที่เขากำหนดมานะครับ ก็คือ sub bass ต่อไม่ต่ำกว่า 2 โอห์มนะครับ เราอนุกรมกันแล้วจะได้ 4 โอห์มก็สามารถที่จะต่อใช้งานได้นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการต่อลำโพงเพื่อที่จะทดสอบแล้วนะครับ ก็ต่อเป็นระบบ 2.1 Channel นะครับ นี่ก็ซ้ายขวานะครับ Channel ซ้ายขวากลางแหลมนะครับ แล้วก็ลำโพง sub นะครับ sub แต่ละตัวก็จะขนานไว้กันให้ได้ 2 โอห์มนะครับ อันนี้ก็ 2 โอห์มนะครับ ขนานกันเสร็จแล้วก็นำมาอนุกรมกันนะครับ ก่อนที่จะมาต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วนะฮะ และก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ไฟเลี้ยงอยู่ที่ 35 โวลต์นะครับ นี่นะฮะจากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็ step up นะครับ อันนี้ผมปรับไฟเป็น 35 โวลต์นะครับ มาทดสอบกันนะครับ
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check.
DJ Christian Naive Remix.
Preparing and initiating bass test.
เสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อลำโพงซับ 6.5 นิ้วไว้คู่ 2 ตัวเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-AS21 นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ